พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า การมีชีวิตเป็นอยู่ในความเที่ยงแท้แห่งอาณาจักรของพระเจ้า สัปดาห์ที่ 7 การสู้รบฝ่ายวิญญาณเพื่อนำอาณาจักรของพระเจ้าเข้ามา และการดำเนินชีวิตอยู่ในอาณาจักรแห่งพระบุตรที่รักของพระเจ้า วันจันทร์ เลขโรมัน1 จุดประสงค์ของการสู้รบฝ่ายวิญญาณคือการนำอาณาจักรของพระเจ้าเข้ามา อาราบิก1 การสู้รบฝ่ายวิญญาณเป็นเรื่องที่จำเป็น เพราะความตั้งใจของซาตานนั้นต่อต้านน้ำพระทัยของพระเจ้า อาราบิก2 ต้นตอของการสู้รบฝ่ายวิญญาณคือความขัดแย้งระหว่างความตั้งใจของพระเจ้ากับความตั้งใจของซาตาน วงเล็บ1 เพราะเหตุมีตำแหน่งที่สูงส่งและมีความงดงาม ลูซิเฟอร์จึงเกิดความเย่อหยิ่ง ความเย่อหยิ่งนี้ก่อให้เกิดจุดมุ่งหมายที่ชั่วร้าย ซึ่งได้กลายเป็นความตั้งใจของซาตาน วงเล็บ2 ก่อนที่หัวหน้าทูตสวรรค์ของพระเจ้าจะลุกขึ้นมาขัดแย้งกับความตั้งใจของพระเจ้า ในจักรวาลนี้ไม่เคยมีสงครามเลย การกบฏของลูซิเฟอร์คือจุดเริ่มต้นของการสู้รบทั้งปวง ที่บัดนี้กำลังดำเนินไปท่ามกลางประชาชาติ ในสังคม ในครอบครัว และภายในของแต่ละคน อาราบิก3 พระเจ้าทรงต้องการให้มนุษย์ซึ่งเป็นสิ่งทรงสร้างของพระองค์มาจัดการกับซาตานซึ่งเป็นสิ่งทรงสร้างที่ตกต่ำของพระองค์ เพื่อเรื่องนี้มนุษย์จึงต้องยืนอยู่ฝ่ายเดียวกันกับความตั้งใจของพระเจ้า อาราบิก4 ในฐานะคริสตจักรการสู้รบของเรามีเพื่อสยบความตั้งใจของซาตานและปราบศัตรูของพระเจ้าให้พ่ายแพ้ สัปดาห์ที่ 7 วันจันทร์ การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า มัทธิวบทที่ 6 ข้อ 10 ขอให้อาณาจักรของพระองค์มาตั้งอยู่ น้ำพระทัยของพระองค์ได้สำเร็จในสวรรค์อย่างไร ก็ให้สำเร็จบนแผ่นดินโลกเหมือนกัน เอเฟโซบทที่ 6 ข้อ 11 ถึงข้อ 12 จงสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้า เพื่อท่านจะยืนหยัดและจะต่อต้านยุทธอุบายของมารได้ เพราะว่าเราไม่ได้ปล้ำสู้กับมนุษย์ฝ่ายเลือดเนื้อ แต่ปล้ำสู้กับผู้ปกครอง ผู้มีอำนาจและผู้ครอบครองโลกแห่งความมืดนี้ และปล้ำสู้กับอิทธิพลฝ่ายวิญญาณที่ชั่วร้ายในขอบเขตแห่งสวรรค์ทั้งหลาย ในปี 1928 พี่น้องนีได้จัดการประชุมพิเศษของผู้มีชัยชนะขึ้นเป็นครั้งแรก ซึ่งหัวข้อก็คือการสู้รบฝ่ายวิญญาณ พี่น้องนีได้ชี้ให้เห็นว่าในจักรวาลนี้มีความตั้งใจอยู่3อย่าง คือความตั้งใจของพระเจ้า ความตั้งใจของซาตาน และความตั้งใจของมนุษย์ ถ้าเราอยากรู้ว่าคริสตจักรจะเป็นนักรบของพระเจ้าที่เข้าร่วมในการสู้รบฝ่ายวิญญาณได้อย่างไร เราก็ต้องรู้ถึงความตั้งใจหรือจุดมุ่งหมายทั้ง3อย่างนี้ ความตั้งใจของพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่ดำรงอยู่เอง จึงเป็นสิ่งที่นิรันดร์และไม่ได้ถูกสร้าง ในฐานะสิ่งที่ถูกสร้าง เหล่าทูตสวรรค์ก็มีความตั้งใจเหมือนกัน หนึ่งในทูตสวรรค์เหล่านี้ได้ถูกพระเจ้าแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าทูตสวรรค์ เพื่อจะปกครองจักรวาลที่มีมาตั้งแต่ก่อนการเนรมิตสร้างอาดาม เนื่องจากมันมีตำแหน่งที่สูงส่งและมีความงดงาม หัวหน้าทูตสวรรค์ผู้นี้จึงเกิดความเย่อหยิ่ง ความเย่อหยิ่งนี้ก่อให้เกิดจุดมุ่งหมายที่ชั่วร้าย ซึ่งได้กลายเป็นความตั้งใจของซาตาน ดังนั้นนอกจากจุดมุ่งหมายของพระเจ้า ซึ่งก็คือความตั้งใจของพระองค์แล้ว ตอนนี้จึงมีจุดมุ่งหมายที่สอง หรือความตั้งใจที่สองอีกด้วย เพราะความตั้งใจของซาตาน มุ่งมั่นที่จะลบล้างความตั้งใจของพระเจ้า เลือกอ่านข่าวสาร ต้นตอของการสู้รบทั้งปวงก็คือความขัดแย้งระหว่างความตั้งใจ ก่อนที่จะมีความตั้งใจของซาตานเกิดขึ้นมาขัดแย้งกับความตั้งใจของพระเจ้านั้น ในจักรวาลนี้ยังไม่เคยมีสงครามเลย ความขัดแย้งในจักรวาลนี้เริ่มมาจากการที่หัวหน้าทูตสวรรค์ได้เป็นกบฏต่อพระเจ้า การกบฏในครั้งนั้นคือจุดเริ่มต้นของการสู้รบทั้งปวงที่กำลังดำเนินไปท่ามกลางประชาชาติ ในสังคม ในครอบครัวและภายในของแต่ละคน ตลอดประวัติศาสตร์ที่ผ่านมานั้นมีสงครามเกิดขึ้นมากมาย ทั้งการสู้รบระหว่างประเทศ กลุ่มชน บุคคล กระทั่งภายในของแต่ละคน ตัวอย่างเช่น ท่านอาจมีประสบการณ์ต่อการสู้รบที่อยู่ข้างใน ระหว่างเหตุผลกับราคะตัณหาของท่านเอง การสู้รบทุกรูปแบบล้วนมีต้นตอมาจากความขัดแย้งระหว่างความตั้งใจของพระเจ้ากับความตั้งใจของซาตาน เราไม่รู้ว่าช่วงที่อยู่ระหว่างการเป็นกบฏของซาตานกับการเนรมิตสร้างอาดามนั้น มีระยะเวลานานเท่าไหร่ เราเพียงแต่รู้ว่าเมื่อถึงเวลาหนึ่ง พระเจ้าก็ทรงเนรมิตสร้างมนุษย์ และประทานให้เขามีความตั้งใจที่เป็นอิสระของมนุษย์ การที่พระเจ้าประทานความตั้งใจที่เป็นอิสระแก่มนุษย์นั้น เป็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ในเมื่อพระเจ้าประทานความตั้งใจที่เป็นอิสระแก่มนุษย์ ก็เท่ากับพระองค์ทรงบ่งชี้ว่า พระองค์จะไม่ทรงบังคับให้มนุษย์ต้องเชื่อฟังพระองค์ ตอนที่ข้าพเจ้ายังเป็นอนุชน ข้าพเจ้าคิดว่าการที่พระเจ้าทรงเนรมิตสร้างมนุษย์ให้มีความตั้งใจที่เป็นอิสระนี้ เป็นเรื่องที่ไม่มีสติปัญญา ถ้าข้าพเจ้าเป็นพระเจ้า ข้าพเจ้าจะทำให้มนุษย์ไม่สามารถเลือกอะไรได้เลย แต่เนื่องจากพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ พระองค์จึงให้มนุษย์สามารถเลือกสรรได้อย่างอิสระ ในเจเนซิสบทที่2เราจะเห็นว่ามนุษย์ใช้ความตั้งใจของเขาได้อย่างอิสระ สามารถที่จะเลือกกินผลจากต้นไม้แห่งชีวิต หรือจากต้นไม้แห่งความรู้ดีและชั่วก็ได้ ต้นไม้สองต้นนี้เป็นตัวแทนของความตั้งใจของพระเจ้า และความตั้งใจของซาตานตามลำดับ ดังนั้นจึงมีสถานการณ์สามเส้าเกิดขึ้นในสวนนั้น โดยมีต้นไม้แห่งชีวิตเป็นตัวแทนของความตั้งใจของพระเจ้า ต้นไม้แห่งความรู้เป็นตัวแทนของความตั้งใจของซาตาน และอาดามเป็นตัวแทนความตั้งใจของมนุษย์ จริงๆแล้วต้นไม้แห่งชีวิตก็เล็งถึงตัวของพระเจ้าเอง ส่วนต้นไม้แห่งความรู้นั้นเล็งถึงซาตาน ดังนั้นจึงมีบุคคลอยู่3ฝ่าย คือพระเจ้า ซาตาน และมนุษย์ โดยแต่ละฝ่ายต่างก็มีความตั้งใจของตนเอง แม้จะมีความตั้งใจอยู่3อย่าง แต่ข้อขัดแย้งก็มีความเกี่ยวข้องกับ2ฝ่ายเท่านั้น คือพระเจ้ากับซาตาน ประเด็นสำคัญก็คือ มนุษย์จะเลือกความตั้งใจของพระเจ้า หรือความตั้งใจของซาตาน เราทุกคนล้วนรู้อยู่แล้วว่า ความตั้งใจของมนุษย์ได้เลือกอยู่ฝ่ายเดียวกับความตั้งใจของซาตาน นี่ก็หมายความว่า มนุษย์เลือกที่จะทำตามซาตาน และอยู่ฝ่ายเดียวกับความตั้งใจของซาตาน ดังนั้นซาตานจึงมีชัยชนะไปชั่วคราว แต่มนุษย์ก็สามารถหันจากความตั้งใจของซาตานมาสู่ความตั้งใจของพระเจ้า หันจากฝ่ายซาตานมาอยู่ฝ่ายพระเจ้าได้ โดยการกลับใจ ศัตรูของพระเจ้ายังต้องพ่ายแพ้ไปด้วย เพื่อเรื่องนี้คริสตจักรจึงต้องเป็นนักรบ เราสู้รบเพื่อจะสยบความตั้งใจของซาตาน การสู้รบของเรานั้นมีเพื่อจะทำให้ศัตรูของพระเจ้าพ่ายแพ้ เลือกอ่านค้นคว้าบทเรียนชีวิตมัทธิวตอนที่ 33